สวัสดีครับวันศุกร์ต้อนรับวันหยุดยาวนะ จริงๆถ้าใครหยุดวันแรงงานด้วยตั้งแต่เมื่อวานก็คือวันนี้เมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้และวันจันทร์ถูกไหมก็5วันติดๆเนอะก็มาชวนคุยเรื่องหนักๆกันนิดนึงตามประสา คนแก่แล้วนะครับผมช่วงนี้มีข่าวอะไรเยอะแยะมากเลยนะจริงๆก็ ไล่มาตั้งแต่ปี 2019 เนอะแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับในหลายๆเรื่องเนอะแล้วก็ทำให้ลุงแมวคิดเลยว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะอยู่เดี๋ยวดูผมก่อนผมแบนเพิ่งตื่นเราจะอยู่กันยังไงนะไล่มาก็จริงๆก่อนหน้านี้มันจะมีคำว่า Digital Disruption เนอะถ้าจำกันได้นะครับว่ากำลังเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนอะแล้วก็ตอนนี้เห็นชัดแล้วนะจะมีคำมาแทนคำใหม่ก็คือคำว่า Automation เนอะคนที่เคยมีงานทำนะครับอาจจะถูกพวก AI เข้ามาแทนที่ในหลายๆอันนะอันนี้ก็อันหนึ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็แน่นอนว่าโควิดก็เปลี่ยนอะไรเราไปเยอะนะครับไลฟ์สไตล์การใช้จ่ายนะแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเศรษฐกิจหลังจากโควิดที่เราคิดว่ามันจะบูมใช่ไหมแต่มันดันมีสงครามเนอะแล้วก็ตอนนี้ก็มีสงครามการค้านะครับแล้วก็ ที่รุนแรงที่สุดเลยนะแล้วก็เมื่อเช้าลุงแมวนั่งดูซีรีส์แล้วก็ยังคิดอยู่เลยก็คือ ดูซีรีส์เรื่องเกี่ยวกับประมาณ สภาพอากาศแปรปรวนนี่แหละแล้วก็คิดนะว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ แล้วก็คิดว่า มันเกิดขึ้นได้จริงๆเลยนะมันเกิดขึ้นในโลกที่เราอยู่ตอนนี้ได้เลยมันไม่ใช่แฟนตาซีอีกแล้วนะพวก โคลนถล่มพวกน้ำท่วมนะครับแล้วก็อื่นๆใดๆเนาะ ก็ แล้วก็มีข่าวไม่รู้ว่าคนจะบอกว่าตะลุงนี้มันบ้าบอเอามาเชื่อมกันได้ยังไงแต่จริงมันเชื่อมกันหมดนะก็จะมีข่าวเรื่องการ lay off เกี่ยวกับวงการเกมนะซึ่ง lay off เนี่ยมีมาสัก โอ้นานแล้วนะสักหลายปีแล้วนะครับว่าเดี๋ยวบริษัทนี้ปิดบริษัทนี้ปิดพนักงานโดน lay off เนอะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าทีมที่ทำ Apex Legends ก็โดน lay off นะก่อนหน้านี้ก็มีนะครับคือ แล้วมันก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับ การขึ้นราคานะของตัวXbox ใช่ไหมที่จู่ๆก็ขึ้นมาอีก100เหรียญนะครับซึ่งแล้วก็เกมนะขึ้นมาอีก80เป็น80 USD นะก่อนหน้านี้นะครับซึ่งรู้ไหมว่ามันแปลกประหลาดมากนะเอาเรื่องเครื่องก่อนนะคือ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าใครเคยเจอในไซเคิลของตัวการเล่นเกมบ้างเนอะแต่ว่า โดยปกติเนี่ย ถ้าใครอยู่ในสายเทคเนอะก็จะมีคำพูดทำนองว่า ถ้าเกิดอยากจะเล่น เกมหรือว่าเล่นเทคโนโลยีอ่ะรออย่าเพิ่งซื้อ day one เนาะรอสัก 3-4 ปีนะครับ 2-3 ปีมันจะถูกลงเรื่อยๆเนอะแล้วก็สเปคเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆมีมาตลอดนะครับเพราะนั้นมันไม่มีทางที่มันจะแพงขึ้นได้ถูกไหมแต่ว่า ตอนนี้เราอยู่ในโลกที่สเปคเหมือนเดิมนะ แต่ว่าขึ้นหมดเลยนะครับ ฝั่ง Play 5 จริงๆนี่ขึ้นมาหลายรอบแล้วนะ แล้วก็ฝั่งตัว Xbox นี่ก็เพิ่งประกาศขึ้นเนอะอาจจะบอกว่าเป็นนโยบายจากนโยบายของทรัมป์หรือ ลุงมาไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่าก็ขึ้นนะ แล้วก็เกมเนี่ย แต่เกมนี่ก็มีประเด็นที่ก็นั่งฟังของ คุณอลาน่ามันถ้าจำไม่ผิดนะลาน่าหรืออลาน่าที่เขาเคยอยู่ IGN อ่ะ ก็คุยเรื่องนี้เหมือนกันว่าจริงๆเกม industry อ่ะ มันยังไม่ถึงจุดที่มันขาดทุนย่อยยับนะ เพียงแต่ว่ามันทำกำไรน้อยลงเท่านั้นเองนะแต่ก็มาถึงแล้วนะครับการที่ Microsoft มาประกาศเนาะนั่นหมายความว่า ลุงแมวว่าเขาคงคุยกันมั้งนะ หรือว่า ยังไงไม่รู้นะว่า Nintendo เปิดมา 80 เหรียญบางเกมถูกไหม Microsoft ก็ประกาศแล้วนะครับ Xbox ก็ 80 เหรียญบางเกมนะ แล้วก็แน่นอน PlayStation ก็เห็นแบบนี้ก็ร่วมขบวนแน่นอนนะครับคำถามที่น่าคิดนะก็คือว่า คือสมมุตินะถ้าเรามอง Switch เนี่ยก็เข้าใจได้นะเพิ่งเปิด Generation ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะขึ้นราคาเกมก็จะมี 60 ด้วยใช่ไหม60 นี่ราคาเดิมเนาะขึ้นไปเป็น 70 บ้างนะก็ขึ้นไปเป็น 80 อันนี้เข้าใจได้ถูกไหมแต่คำถามคือ70 เหรียญเนี่ยลุงแมวยังเป็นคนที่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ราคาที่เราคุ้นเคยเท่าไหร่เลยนะ 70 เหรียญซึ่งพอเป็นของไทยเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ 2001 2002 2003 2004 มันไม่เคย <coughs> เท่ากัน นะครับก็ยังรู้สึกว่าเป็นเกมที่ราคาแพงนะอย่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ Play 5 ออกนะก็ยังรู้สึกว่าโอ้เกมราคาสูงนะแล้วก็ยังไม่เคยชินกับราคานี้คือยังรู้สึกว่าราคานี้ยังไม่เป็นมาตรฐานเนาะเพราะว่ามันก็ยังมีเกมที่ราคาต่ำกว่านี้ก็มีเนาะ ก็ยังรู้สึกว่า ทุกครั้งที่ซื้อเกม 2,000 กว่าบาทนะเช่นล่าสุดที่ลุงมาไม่ได้ซื้อไปคือ Dynasty Warrior เกมสามก๊กอะครับภาคใหม่อะเพราะว่าราคามันสูงมากเนาะเรารู้สึกว่าไม่ไหว ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ซื้อดีกว่านะทั้งที่อยากเล่นแล้ว มาเห็นแล้วมาลดราคานะก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ไหวเหมือนเดิมลดแล้วนะขนาดลดแล้วก็ยังแบบนี่ลดแล้วเหรอ เหลือ 2,200 อะไรอย่างเงี้ยโหดอยู่โหดอยู่คือไม่ได้โจมตีเกมนั้นนะแต่หมายถึงว่าโอ้ตอนนี้ราคาเกมมันพุ่งทะยานมากนะครับเดี๋ยวดื่มน้ำสักครู่ แล้วก็ ที่เห็นเอามือแตะนี่คือต้องแตะหน้าจอไปด้วยเพราะว่าลุงแมวคงไปตั้งให้หน้าจอมันปิดไว้บางเดียวเขาแน่จะไม่ตั้งละตั้งให้มันเปิดไว้ตลอดนะก็ ยังรู้สึกว่า 70 เหรียญเนี่ยยังมาเป็นมาตรฐานยังไม่ได้เลยอะยังแป๊บเดียวอยู่เลยนะครับ ไม่กี่ปีเนาะแล้วจู่ๆจะกระโดดไปเป็น 80 เหรียญที่ปลายปีนี้แล้วก็ งงเลยอะงงแบบ ทำไมเนาะเกิดอะไรขึ้นมันยังไงเหรออะไรเงี้ยแล้วที่งงกว่านั้นนะมีงงใน2ระดับนะครับ3ระดับเลยสิงงในฐานะของคนซื้อเกมมาเล่นก่อนอันนี้คือสำหรับคนที่เล่นเกมนะก็ นั่งคิดกับตัวเองเหมือนกันว่าแล้วเรายังไงดีนะคือ ถ้าไม่ต้อง อะไรมากเนาะก็คงอาจจะซื้อ Day One น้อยลงเนอะเล่น Game Pass มากขึ้นซื้อเกมที่อยากเล่นมากขึ้นนะครับซื้อเกมที่มันลดราคามากขึ้นเนอะแล้วก็อาจจะหันไปใช้บริการของพวก Steam เป็นประจำมากขึ้นเพราะว่าบริการของ Steam เนี่ยมันมีคืนเงินได้ถูกไหมเพราะนั้นถ้าเกิดอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอ่ะเราก็ ยังไม่ต้องเล่นอย่างเงี้ยเนาะก็ หรือว่าซื้อมาเล่นก่อนนะแล้วก็ถ้าเกิดไม่ชอบก็คืนไปก่อนอย่างเงี้ยมันก็ตรงนี้ก็แฟร์อยู่ซึ่งถ้า80เหรียญและมีนโยบายแบบนี้ทุกแพลตฟอร์มอ่ะลุงแมวว่าน่าสนใจอันนี้คือสิ่งแรกที่ คิดนะสำหรับคน ที่จะซื้อเนาะเลขอันหนึ่งก็คือคงซื้อดิจิตอลน้อยลงนะครับเพราะว่าคิดว่าจะซื้อแล้วก็เอาไปขายต่อเนาะเป็นมือสองแล้วก็อาจจะซื้อเกมมือสองมือสองลุงแมวคงไม่ซื้อเพราะว่าลุงแมวต้องเอามาทำคอนเทนต์ด้วยอาจจะต้องซื้อ Day One แหละแต่ว่าอาจจะต้องซื้อเป็นตลับหรือแผ่นมากขึ้นนะครับเพื่อจะเอาไปขายต่อได้อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้คือสำหรับ คน มองในฐานะคนเล่นเกมทั่วไปเนาะปริมาณเกมที่ซื้อเนี่ยแน่นอนว่าจะซื้อแบบเดือนหนึ่ง 3-4 เกมหรือว่าทุกเกมที่อยากเล่นเนี่ยไม่ได้แล้วนะก็ต้อง วางแผนจริงจังเนอะอาจจะต้องซื้อก่อนด้วยซ้ำเนอะเหมือนแบบ pre-order อะไรเงี้ยนะให้มัน ได้ราคาถูกนะครับก็เห็นไหมคือมันเข้มข้นอยู่มันเข้มข้นอยู่นะถ้าลุงแมวคิดว่าคนไม่กระทบมากถ้าเกิดปีนึงซื้อเกมไม่เยอะนะเช่น สัก10เกมจริงก็ถือว่าเยอะนะ10ถึง12เกมแต่ก็ยังอาจจะอยู่ในวิสัยที่รับได้นะก็คือ เดือนละเกมนะครับต่อให้มันขึ้นไปจาก 2,200 สมมตินะขึ้นไปเป็น 2,700 อย่างเงี้ยก็ยังกัดฟันไปได้นะแต่ถ้าเกิดใครที่ บริโภคซึ่งอาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำนะบริโภคเกมมากกว่านั้นนะแบบลุงแมวเนี่ยเพราะลุงแมวซ้อนกันระหว่างคนเล่นเกมใช่ไหมกับการเอามาทำคอนเทนต์อันนี้ก็ต้องคิดเยอะนะเนี่ยก็เลยมาที่ layer ที่2นะครับก็คือว่า ต่อไปนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะใช้การซื้อเกมมาเป็นข้ออ้างในการเอามาทำคอนเทนต์ไม่ได้แล้วเหมือนที่ลุงแมวบ่นมาตลอดนะคือ คอนเทนต์การเล่นเกมหมายถึงว่าเนื้อหาเกมนะในช่องเนี่ยมันไม่เคย ทำเงินอยู่แล้วนะมันแทบจะขาดทุนในทุกวิดีโออยู่แล้วนะครับโดยพื้นฐานเนาะเพราะลุงแมวไม่ได้เอามา Stream นะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแค่แบบเหมือนกับ ใช้ได้ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นนะในตัวมูลค่าสมมุติว่า 2,700 ใช่ไหมก็หมายความว่าต้นทุนเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณวิดีโอละ 1,350 บาทนะครับซึ่งจะได้เงินประมาณ 1,350 บาทเนี่ย ยอดวิวจะต้องไปแตะเกือบแสนวิวนะอย่างน้อยก็ 70,000 วิวอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้ซึ่ง โดยปกติมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับวิดีโอนะ ก็เพราะฉะนั้นก็ อันนี้อาจจะต้องคิดมากขึ้นว่าจะซื้อเกมมาทำคอนเทนต์อาจจะไม่ได้แล้วเนาะหรือว่าอาจจะต้องกลายเป็นเกมที่ลงบน Game Pass หรือว่า PlayStation Plus แต่ก็มีคำถามต่อว่าแล้วจะมีคนดูเหรอใช่ไหมคือมันไม่ได้เป็นทุกเกมที่มันจะเป็นแบบ Expedition 33 หรือว่าOblivion อย่างเงี้ยคือเป็นเกมที่แบบ Day One แล้วแบบน่าเล่นแล้วก็เป็นเกมแบบจริงๆ2เกมนี้ก็ไม่ได้ยักษ์มากนะแต่ก็ถือว่าเป็นเกมยักษ์ใหญ่นะครับส่วนใหญ่เกมที่จะออกก็จะต้องเป็นเกมแบบTriple A อ่ะคนถึงจะดูเนาะแต่ว่าลุงแมวเองเนี่ยก็ซื้อแบบ พวกเกมเล็กๆมาเล่นด้วยนะก็อันนี้ก็แต่เราก็อยากเล่นไงแต่เราก็ใช้ข้ออ้างนี่อาจจะไม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็น่าคิดในเชิงต้นทุนแต่ก็ไม่ได้อะไรมากนะแต่ว่าคิดไปไกลกว่านั้นอีกนะในระดับที่3นะคือแล้วในฐานะที่เราเป็นช่องเกี่ยวกับเกมอะครับ แล้วลุงแมวไม่ใช่ช่องแคสเกมถูกไหมไม่ใช่ช่อง ยังไม่รู้เลยว่าช่องเป็นช่องอะไรแต่ว่านี่แหละคือ แล้วเราจะทำยังไงดีนะเราจะมีเนื้อหาอะไรมาเสิร์ฟเพราะลุงแมวเชื่อว่าท่านผู้ชมอ่ะสมมุตินะ ต่อให้ลุงแมวยอมลงทุนแบบเกม Day One ตลอด <coughs> เหมือนที่ผ่านมาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าราคามันสูงมากเงี้ยแล้วก็ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ได้ซื้อเหมือนกันเนอะ ก็คนอาจจะดูน้อยลงก็ได้หรือคนอาจจะดูเท่าเดิมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ซื้อของจากตัวลิงก์นะหรือจากตัวที่มันแปะอยู่ในวิดีโออย่างเงี้ยก็ เขาเรียกอะไรมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ในการที่จะทำถูกไหมเพราะว่าไม่มีคนดู นะหรือว่าคนดูแต่ว่ามันไม่สามารถ convert ไปเป็น รายได้ได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าคิดเนอะ เพราะว่าดูได้แต่อาจจะแบบไม่ซื้อเพราะว่าราคามันสูงเกินไปอย่างเงี้ย ก็เลยต้องคิดว่าแล้วจะทำอะไรดีเนอะก็ ที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือเกี่ยวกับพวก gadget ถูกป่ะแต่ว่า gadget เนี่ยดู gadget สมมุตินะต่อให้มี gadget มาแทบจะทุกวันนะครับ ก็ gadget ถ่ายทำยากอยู่เหมือนกันนะ1ชิ้นเนี่ยใช้เวลาแบบถ้าแบบช้าที่สุดนะไม่ใช่สิที่เร็วที่สุดน่าจะ 3-4 วันนะครับเร็วที่สุดวันหนึ่งนี้ก็โอ้โหเหนื่อยแล้วไม่ไหวนะอีกวันจะเละไปเลยก็น่าจะ 3-4 วันถึงจะสบายๆหน่อยนะแล้วก็จะมีใครอยากดู gadget ในทุกวันใช่ไหมมันก็แบบสมมตินะหูฟังเดือนนี้จัดไปเลย10หูฟัง ใช่ไหมมันก็จะแบบ แล้วยอดวิวก็ไม่ได้เยอะมากนะก็ หรือว่าจะเป็นแบบข่าวเกมนะข่าวคุยกันเรื่องแวดวง เกมต่างๆใดๆมันก็ไม่ได้มีมาตลอดแบบนั้นเนอะแล้วก็สมัยก่อนเคยทำอยู่พักหนึ่งนะครับแบบว่าติดตามกระแสข่าวเกมบางทีมันก็เบื่อนะคือเอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะแบบเป็นเกม journalist ในระดับนั้นนะเราก็อยากจะเป็นตัวเราสบายๆนะทำไมเรื่องมากเหลือเกิน แต่พยายามจะพูดให้เห็นว่าต้นทุนนะของ ช่องเกมหรือทิศทางของช่องเกมต่อไป ในอนาคตมันจะเป็นยังไงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องเกมแบบเราลุงสายคอนโซลเงี้ยนะครับก็คิดอยู่คือ เกมไม่ล้มหายตายจากไปแน่นอนนะถ้าไปอยู่ในสาย free to play ไปอยู่ในสาย มือถือนะสายอะไรที่คนรุ่นใหม่เขาเล่นกันเพราะว่ามันก็มีภาษาไทยใช่ไหมมีแบบ อะไรใดๆพวกนี้มันไปได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกมที่ซื้อทีแล้วแบบใช้เงินเยอะๆนะ เป็น hobby ที่มันราคาแพงขึ้นเรื่อยๆอันนี้น่าคิดว่ามันจะเกิดอะไรกับเราบ้างนะกับเรานี่คือในทั้ง3ระดับเหมือนที่ลุงแมวว่านะทั้งคนเล่นเกมใช่ไหม คนทำคอนเทนต์นะแล้วก็ในระดับที่เป็นตัวช่องเนื้อหาเลยอะว่าถ้าสมมุติเราไม่ เอาเรื่องเกมนำแล้วเราจะ แต่เรายังสนใจเรื่องเกมอยู่อย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงเนาะ ก็ได้แต่คิดแล้วก็ยังรวมไปถึงแบบ การใช้ชีวิตด้วยนะว่าแบบก็คุยกับคุณแฟนกันว่ามีไฟดับที่ยุโรปใช่ไหมแล้วเราก็คิดว่า เราต้องมีโซลาร์เซลล์ที่บ้านแล้วใช่ไหมแล้วมันต้องไม่ใช่โซลาร์เซลล์ที่มันไม่ใช่แค่แบบ ประหยัดไฟอ่ะ แต่ <coughs> มันจะกลายเป็นว่า <coughs> โซลาร์เซลล์อันเนี้ยเป็นโซลาร์เซลล์เพื่อจะมีชีวิตรอดนะครับคืออาจจะดูเว่อร์ๆนะแต่ว่าลุงแมวว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ไฟดับต่อกัน7วันอย่างเงี้ยคือตอนน้ำท่วมเชียงใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะไฟดับ หลายวันนะครับแล้วก็น้ำประปาไม่ไหลเนาะน้ำไม่มีอย่างเงี้ยโอ้โหมันเดือดร้อนนะถ้าเกิดแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ไงเราไม่ได้อยู่ในโลกเดิมอีกแล้วก็ เนี่ยทุกอย่างมันบีบรัดเนอะแล้วก็รวมไปถึง เนี่ยเกมขึ้นราคาจริงๆก็ไม่ใช่แค่เกมทุกอย่างมันขึ้นราคาหมดเนอะเราจะอยู่กันยังไง ก็ ซับซ้อนนะซับซ้อนท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องทั้งหมดที่พูดมาบ้างนะก็เป็นคอนเทนต์เครียดๆนะครับที่นั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะ ยังไงต่อดีนะ ก็ ไม่รู้สิแต่ถามว่าจะทิ้งไปไหมนะในเรื่องของการทำช่องไม่ทิ้งแน่นอนนะเพราะว่า ลุงแมววันนั้นก็นั่งคิดนะว่า เขาบอกว่าเกษียณเนี่ยอาจจะถูกดันไปที่65นี้หมายถึงว่าเกษียณของเอกชนหรือของรัฐก็ตามนะคือคนแก่ก็จะทำงานได้มากขึ้นลุงแมวเคยมีความฝันที่เขาเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าแบบอยากจะออกมาทำ YouTube อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะแต่ว่าพอถึงจุดนี้ก็รู้สึกว่ามันคงเป็นไปได้ยากนะจากรายได้จากอะไรต่างๆใดๆแล้วก็เริ่ม ยอมรับนะการที่จะต้องแบบ ทำงานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับรวมไปถึง YouTube ด้วยนะว่าถ้า YouTube เนี่ยเราก็คงต้องทำมันไปจน จนตายอ่ะคือมันก็เป็นแหล่งรายได้ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันก็เป็นแหล่งรายได้อีกอันหนึ่งนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ มันไม่ใช่แค่แหล่งรายได้แต่ว่าก็มีท่านผู้ชมนะคุยกันมันเป็นสิ่งที่เหมือนเข้ามาในชีวิตประจำวันเราไปแล้วอะก็รู้สึกว่ามันก็คือสิ่งที่เราทำเนอะแล้วก็มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่ได้ทำ YouTube ก็ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าทำเป็นงานนะแต่ว่า ก็ติดอะถ้าใครเคยทำมันก็จะติดอยู่ถึงอาจจะบ่นว่าแบบแบบเยอะแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีรูทีนอะไรที่เราแบบ ทำตัวเองแล้วแบบปนเข้าไปใน ทำให้ YouTube มันกลายเป็นกิจกรรมในชีวิตประจำวันไปแล้วเหมือนกันนะ ก็น่าคิดอยู่ครับแล้วมันก็คงสนุกดีที่พอแก่ๆแล้วเราก็คงทำอยู่ <laughs> แต่ไม่รู้ทำอะไรยังไงแบบไหนก็คงเปลี่ยนไปตามอายุอะนะ รู้สึกดราม่าไหมดราม่าเมื่อกี้เห็นฝนไหมเชียงใหม่ฝนจะตกด้วยนะโอเค ขอให้มีความสุขในวันศุกร์นะครับแล้วก็เตรียมวันหยุดยาวนะลุงแมวขอลาไปแล้วนะขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับ
เดี๋ยวลุงมาจะเล่นต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันบน PlayStation 5 Pro นี่โอเค ถ้าเหลือแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่ถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขมากทุกท่าน สวัสดีครับผม